อรุณสว่างยามเช้ากับพุทธพจน์เตือนใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า จำแนกการทำบุญทำทานด้วยเจตนาต่างๆไว้ว่า ถ้าหากว่าสรรพสัตว์ พึงรู้ผลแห่งการจำแนกทาน พึงกำจัดความตระหนี่อันเป็นมลทินเสีย มีใจผ่องใส พึงให้ทานที่ให้แล้วมีผลมาก การทำบุญให้ถูกหลักวิชาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะการจะได้รับผลานิสงส์ อันยิ่งใหญ่ไพศาลหรือไม่นั้น ต้องดูกันที่ประกอบเหตุว่า ทำบุญถูกหลักวิชาหรือไม่ ทำบุญกับใคร และเจตนาในการให้เป็นอย่างไร ในคัมภีร์ท่านได้กล่าวถึงเจตนาในการให้ทาน ของคนในโลกนี้ ไว้หลายอย่างด้วยกัน คือบางคน ให้ทานเพราะชอบพอกัน บางคน ให้ทานเพราะความโลภ หวังจะได้ผลตอบแทน คือเมื่อให้ไปแล้ว ก็หวังว่าเขาจะให้ตอบแทนกลับมา บางคน ให้ทานเพราะความโกรธ จึงให้ไปแบบประชดประชัน บางคน ให้ทานเพราะความกลัว ถ้าไม่ให้ ก็กลัวเขาติเตียน บางคน ให้ทานเพราะนึกถึงบิดา มารดา ปู่ ย่า ตา ยาย เคยให้มา เคยทำกันมา ถ้าเราไม่ให้ ก็จะเสียธรรมเนียมของวงตระกูล จึงให้ไปตามประเพณีอย่างนั้นเอง บางคนให้ทานเพราะคิดว่า เมื่อเราให้ทาน เกียรติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป บางคน ให้ทานเพราะคิดว่า เราให้ทานนี้แล้ว เมื่อตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ บางคน ให้ทานเพราะคิดว่า เมื่อเราให้ทานนี้ จิตใจจะผ่องใส ความเบิกบานใจ ความปิติปราโมทย์ใจ ย่อมเกิดขึ้นตามลำดับ บางคน ให้ทานเพื่อปรับปรุงจิต โดยยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น เพิ่มเติมใจที่พร่องให้เต็ม เป็นการสลัดความตระหนี่ออกจากใจ นี้เป็นเจตนาในการให้ทานอย่างย่อๆของทายกทั้งหลายในโลกนี้ ดังนั้นเมื่อเราทราบวัตถุประสงค์หลัก เพื่อสลัดความตระหนี่ออกจากใจแล้ว ได้ให้ทาน จะได้ความสบายใจในทันที เพราะเป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น เป็นก้าวแรกของการพัฒนาคุณภาพชีวิต ไม่ใช่ให้ทานเพื่อเพิ่มพูนความโลภ หรือความหลง แต่เป็นการให้ ที่ประกอบด้วยศรัทธาและปัญญา จากส่วนหนึ่งของรายการธรรมะเพื่อประชาชน โดยหลวงพ่อธัมมชโย